ไปเลยครับไปไหนไปไหนก็จะฟิกไม่ฟิกครับผมไม่ฟิก
นำสามหนึ่งครับ championship point อยู่ข้างหน้าแล้ว Bacon Time
ตึงจัดครับผม
อาร์ วี เหมือนเหมือนความฝันมากกว่าสำหรับผมเหมือนฝันผมได้เล่นเกมแล้วมีเงินเดือนมีเงินรางวัลมีทุกๆอย่างให้พ่อแม่ครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ทำตามความฝันได้แล้ว
เลยแต่ว่าตอนนี้เก็บรีมาห้าแมตช์ด้วยกัน
RoV Pro League สองพันยี่สิบสอง Summer ได้กับทีมเบคอนไทม์
ผมชื่อเมธาสิทธิ์ลีลาพิพัฒน์กุลครับผมชื่อเล่นชื่อโต้ครับผมทีม Bacon Time ครับ ก็ตอนนี้ผมเล่นตำแหน่ง carry อยู่ครับผมหัวใจของตำแหน่งนี้ก็คือ ตายให้ยากแล้วก็หาตังค์ให้เก่งแล้วก็ยืนตำแหน่งให้ดีครับผม ซึ่งสามอย่างเนี่ย ตำแหน่ง carry เนี่ยต้องทำให้ได้เพราะว่า เราเนี่ยเป็นตัวแบกของทีมในช่วง late game ครับผม
แล้วสวนด้วยครับนี่ฮะคอมโบเด้งดึงดักเข้าไปครับโอ้โหเด้งเป็นลูกชิ้นอีกแล้วครับโดนเก็บไปสองตัวทีเดียวครับในเพลงนี้ครับ
จริงๆเรื่องความกดดันความเครียดผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ย มีอยู่แล้วในแต่ละตำแหน่ง อยู่ที่ว่าเขาเนี่ยจะจัดการกับแรงกดดันเนี่ยได้ได้หรือเปล่าอย่างของผมเนี่ยผมจัดการได้เพราะว่าผมทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วก็พยายามเล่นให้มันดีแล้วก็ดีที่สุดไปข้างหน้า
เอเรสรับด้านหน้าให้แล้วมาร์กี้เข้ามาอย่างสวยครับผมโอ้โหจะทำแล้วปิดทางตัวเดียวเปอร์เซ็นต์ไปอีกก่อนสไลด์ตัวออกมาแต่ว่ามาอย่างนี้มันมากเกินไปครับโดดก็เป็นตะปบใส่
ปัจจัยสำคัญก็ มีเรื่องระเบียบวินัย แล้วก็เรื่องเวลาไม่ใช่มีแค่เราอย่างเดียวที่ที่เราทำแล้วมันจะประสบความสำเร็จมันต้องมีทีมด้วยอีกทั้งสี่คนที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ใช้ทุกคนใช้ทั้งทีมแล้วก็ใส่ไปด้วยกันมีความขยันเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญมากจริงๆในช่วงแข่งผมมีบางครั้งบางช่วงคืออาจจะอยากทำ damage ให้เยอะอยากโชว์อยากให้ทุกคนเห็นว่าเอ้ยเราแม่งเก่งมากเราเฟี้ยวมากซึ่งมันทำให้ผมเนี่ยกลายเป็นว่าเหมือนช็อตโยนหลายๆคนอาจจะเคยเห็นในช่วงแข่งอาจจะเข้าไปตาย หนึ่งห้า เอาไปโดนลุมตาย หนึ่งสาม อย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้แบบเล่นไม่ดี
โดนจับสำหรับหมูหวานครับจะโดนปาดไปพันเก้าหายไปครับแล้วเป็นฝั่งของทารอนที่ได้มาครับพลิกกลับ
แล้วหมูหวานหมูหวาน โอ้ ยังไม่หยุดแล้วหันไปตีปั๊มเฉยแล้วหมูหวานตายทันทีครับแล้วด้านนอกยังไงต่อเหลือแต่มาร์กี้แล้วด้านหน้าตรงนี้มูหลาดบอกเลยว่าไม่ไหว
ในบางช่วงเวลาใช่ไหมครับช่วงเวลาที่เราฟอร์มตกอย่างผมเนี่ยฟอร์มตกหรือว่าเล่นไม่ดีนะครับผมผมก็จะมาระบายกับพ่อแม่หรือว่าเป็นเพื่อนพี่น้องนะผมก็จะมาระบายให้หมดเลยแล้วก็แบบพอเขาพูดอะไรขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีอย่างเงี้ยมันทำให้ผมมีกำลังใจในการกลับมาซ้อมในการแข่งอีกรอบหนึ่งอะครับ
แล้วก็ป้องกันตัวตรงนู้นได้ครับแต่ว่าแหวนกัดเหลืออยู่หน่อยเดียวเข้ามาปาแตะบวกใส่แล้วเข้ามาวิ่งต่อในทอร์เรติโน่ก็ไปลำก็ไปเหลาใส่
ก็ฝากน้องๆนะครับผมที่อยากเป็น pro player หรืออยากมาแข่งเกมเนี่ยจริงจังก็อยากให้น้องๆแบ่งเวลาให้ดีคือถ้ายังเรียนอยู่ผมก็อยากให้เรียนให้จบม หก ก่อนเพราะว่าถ้ามาแข่ง pro player จริงๆอ่ะจะเห็นนักกีฬาหลายๆคนที่ยังเรียนอยู่ก็ต้อง drop ถ้ามาแข่งแล้วมันไม่รุ่งจริงๆอ่ะมันก็กลับไปเรียนแล้วลำบากมันจะลำบากเพราะว่ามันต้องตามหลังคนอื่นคือก็อยากให้เรียนให้จบก่อนแล้วค่อยมาเล่นเกมต้องคุยกับพ่อแม่ให้รู้เรื่องให้เข้าใจแบ่งเวลาให้เป็นถ้าพ่อแม่ไม่ให้มาเล่นเกมไม่ให้มาแข่งเกมเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าอย่าทิ้งไม่ใช่ไม่ใช่ว่าคุณจะทิ้งพ่อแม่แล้วมาเล่นเกมนี้ไม่ใช่นะมันยากมาก
ตั้งแต่ในจุดที่โอ้โหมา
ก็จริงๆความฝันของผมเนี่ยคือได้มาเล่นเกมเป็น pro player เล่นเกมแล้วได้ตังค์เล่นเกมแล้วเพื่อที่จะเอาตังค์เนี่ยมาเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งตอนเนี้ย ผมได้ทำความฝันนี้ได้เป็นจริงแล้วเพราะว่าผมได้เล่นเกมแล้วมีเงินเดือนมีเงินรางวัลมีทุกๆอย่างให้พ่อแม่ครับผมซึ่งตอนนี้ผมก็ทำตามความฝันได้แล้ว